ฝึกงานกับ Start up ที่อเมริกาต้องทำยังไง แพรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบ step by step หลายคนอาจจะเคยได้ดูซีรีส์เรื่องศึกส่งด่วนหรือ Mad Unicorn ใน Netflix กันแล้ว ส่วนตัวแพรก็ได้ดูเหมือนกันแล้วเป็นแฟนคลับมาก ๆ ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งหลายคนที่ดูซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะมีแรงบันดาลใจอยากที่จะเปิด Start up ของตัวเอง หรือว่าไปทำงานใน Start up นะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่ Stanford ซึ่งอยู่ใจกลาง Silicon Valley เป็นจุดศูนย์กลางของ Start up ทั้งหมด วันนี้เลยอยากจะมาแชร์โอกาสดีๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยแพรมีเปิดโปรเจกต์ใหม่นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะทำงานที่ Startup โดยเฉพาะ Startup ที่อยู่ที่ Silicon Valley ซึ่ง Startup เหล่านี้เนี่ยได้รับ funding จากนักลงทุน ได้รับเงินลงทุนนะคะ แล้วก็คนที่เป็นคนก่อตั้ง Startup เหล่านี้เนี่ยมีทั้งเพื่อนแพรเองที่อยู่ที่ Stanford เด็ก Harvard เด็ก MIT เด็ก UPenn และอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ที่อเมริกาเท่านั้นแต่ว่าทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าใครดูศึกส่งด่วนแล้วอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ Start up แพรแนะนำเลยวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Ecosystem นี้นะคะ คือการไปทำงานใน Start up นั้นๆ การที่เราได้ทำงานใน Start up หนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่ใกล้คนเก่งๆ เราจะได้อยู่ใกล้ founders คือคนที่เป็นผู้ก่อตั้งเป็น CEO ของบริษัทนั้นๆ ที่เขาจบ MIT มาจบ Harvard มา นักเรียนไทยคนไหนที่อยากที่จะมาทำงานใน Start up ของเพื่อนแพรหรือว่า Start up ที่อยู่ใน Database ของเราเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาได้ วิธีการสมัครเนี่ยมี 3 step ง่ายๆเลย 1 คือต้องเตรียมพอร์ตของตัวเอง เตรียม LinkedIn Profile และเตรียม CV หรือ resume ของเรานะคะ 2 ก็คือให้ไปที่ลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ fill out this form ให้กรอกฟอร์มนี้ใช้เวลาไม่เกิน 7 นาทีค่ะทุกคน ใส่ข้อมูลตัวเอง position ที่สนใจที่อยากจะทำงาน แล้วก็แปะลิงก์ LinkedIn แล้วก็อัปโหลด resume ของเราเข้าไปในฟอร์มนี้นะคะ ซึ่งในฟอร์มนี้เนี่ย ในทุกๆ application ของทุกคนเนี่ย แพรจะเป็นคนอ่านเองนะคะ หลังจากกรอกฟอร์มเสร็จนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รอภายใน 7 วันเนี่ย เดี๋ยวแพรจะ match startup ที่เหมาะกับโปรไฟล์ของเราให้นะคะ แล้วเดี๋ยวแพรจะส่งอีเมลไปหา แพรจะเป็นคนอ่านและ match ทุกๆ คนด้วยตัวแพรเองนะคะ so สามารถแบบ trust quality ของ match ได้นะคะ แล้ว startup เหล่านี้ก็เป็น startup ของเพื่อนแพรทั้งนั้นเลย startup ของคนที่แพรรู้จัก แล้วแพรจะพยายามหา startup ที่เหมาะกับเราให้มากที่สุดนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครสามารถเวลากรอกฟอร์มนี้ให้ข้อมูลแพรได้มากเนี่ยแพรก็จะสามารถที่จะหา Start up ที่ best fit สำหรับทุกคนได้ยิ่งดีนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าโอกาสเนี้ยเหมาะสำหรับทั้งเด็กมัธยมปลาย และเด็กที่อยู่ในมหาลัยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจบใหม่มาจากมหาลัยหางานทำที่ Start up นะคะ อันนี้เหมาะกับทุกๆคนมากเลย เพราะว่ามันมีทั้ง position แบบ in person แล้วก็ remote นะคะ ซึ่งหลายคนถ้าเกิดอยู่เมืองไทยอยากจะทำแบบ virtual internship นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน มี option แบบทำงานแบบออนไลน์ได้ ก็ถ้าใครอยากที่จะเริ่มฝึกงานต่างประเทศนะคะ ให้กรอกฟอร์มนี้ได้เลย